บอลเปลี่ยนโค้ชไม่ช่วย สิงห์ชาหงบอลล็อกสกอร์ 5 ประเด็นเชลซีเจ้าลิเวอร์พูลสุดไกล5ข้อหงเจ้าจืดสิงห์บลู เป็นว่าทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลครับยังนัดการสร้างผลงานได้อย่างน่าผิดหวังไม่เลิกราหลังเปิดศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันอังคารที่ 4 เมษายนและเสมอกันไปแบบไร้รสชาติ 0-0 ซึ่งแน่นอนในฐานะกุนซือใหม่ป้ายแดงขัดทัพบรูโน่ซาลตอร์ซึ่งคุมทีมเป็นเกมแรกในชีวิตสามารถคว้า1แต้มสำคัญให้กับตัวเองได้แต่ขณะเดียวกันก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไม่น้อยเนื่องจากสิงห์บลูน่าจะตะปบหงแดงได้ยิงหมัดแล้วหากบรรดากองหน้าสามารถยิงประตูได้คมกว่าที่เห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทีมเยือนไม่ได้ส่งชุดที่ดีที่สุดลงสนามซะด้วย วันนี้เรามาดู5ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับมีอะไรให้พูดถึงกันบ้าง ประเด็นที่ 1 สิงห์บลูโรเตชั่นทีม2จุด เซาตอนะครับนายใหญ่ขัตตัดของเชลซีจัดทีม 11 คนแรกเปลี่ยนไปจากเกมล่าสุดที่พวกเขาแพ้แอสตันวิลล่าไป 2-0 คารังจนเกแฮมพอตเตอร์ต้องตกเก้าอี้รวมแล้ว2รายด้วยกัน นอกจากจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกเกมแรกนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วเอ็นโกโลกองเต้ยังได้รับบทบาทกัปตันทีมเกมนี้อีกด้วยขณะที่เวสลีย์โฟฟาน่าก็เป็นหนึ่งรายที่ได้เอาสตาร์ทแทนที่รูเบนลอฟตาชีตกับมิคาโลมูเรตพร้อมกันนี้สิงห์บลูยังได้ตัวราฮิมสตาร์ลิงอดีตปีกทีมลิเวอร์พูลหายเจ็บกลับมานั่งเป็นตัวสำรองอีกด้วย ประเด็นที่ 2 หงแดงเปลี่ยนทีมครึ่งโหลเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมตัดสินใจครั้งใหญ่ด้วยการปรับผลตั้งแต่ 11 คนแรกมากถึง 6 รายด้วยกันจากเกมบุกไปแพ้แมนซิตี้ 4-1 ไม่เพียงเวอร์กิลฟานไดค์ที่ป่วยนะครับไม่เดินทางมากับทีมด้วยแล้วโมซาลาห์ก็เสียตำแหน่งตัวจริงกับโรเบโตเฟอร์มิโนสตาร์ทีมชาติอียิปต์โดนรอบเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกับเทนอเล็กซานเดอร์โนและแอนดี้โรเบอร์สันหลังจากที่หงแดงมีเกมรับที่เลวร้ายและเสียประตูในซีซั่นนี้อย่างง่ายดายขณะเดียวกันนะครับในแผงเกมรุกหัวหอกดิโก้โชต้าก็เป็นหนึ่งเดียวที่ยังได้ลงเล่นจากเกมที่แพ้เรือใบสีฟ้าโดยโคดี้กระโปนครับโดนทางด้านดาวินเยสเบียดหล่นไปนั่งในซุ้มม้านั่งสำรองอย่างไรก็ดีเจเก้นคล็อปเผยถึงเหตุผลการจัดทัพที่ผิดไปจากความคาดหมายโดยสิ้นเชิงว่าหลายรายจำเป็นจะต้องพักบ้างและบางรายสมควรจะได้รับโอกาสประหนึ่งเหมือนเขาต้องการเตรียมความพร้อมเอาไว้สำหรับต้อนรับอาร์เซนอลในเกมซุปเปอร์แมตช์ในวันอาทิตย์นี้ซะมากกว่า ประเด็นที่ 3 เฮนโด 350 ต่อการลงเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับทำให้กัปตันทีมจอร์แดนเฮนสันลงสนามเกมลีกให้กับลิเวอร์พูลเป็นนัดที่ 350 พอดีตัวเลขสำหรับดังกล่าวมันก็หมายความว่ากัปตันเฮนโดนั่นเป็นพ่อกระแข้งของหงแดงรายที่ 22 แล้วนะครับที่รับใช้ทีมมากจนถึงหลักนี้ ขณะเดียวกันนะครับหากจะนับเฉพาะในยุคพรีเมียร์ลีกก็ได้รับการสถาปนามีเพียงสตีเวนโจลาร์ดกับจิมมี่กาลเกอร์แค่2รายเท่านั้นที่มีสถิติด้านนี้ที่เหนือกว่าอดีตมิดฟิลด์ทีมซันเดอร์แลนด์นะครับ ประเด็นที่ 4 ความฝืดเป็นเหตุสังเกตได้ 5 นาทีแรกของเกมครับเชลซีมีโอกาสหนึ่งที่ได้ประตูถึง 2 ครั้ง แต่พวกเขาทิ้งโอกาสทองไปหมด และหลังจากนั้นก็มีโอกาสค้ำเป้าให้ได้เห็นอีก เนื่องจากแผงหลังชุดนี้ของลิเวอร์พูลไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลย แต่ถึงกระนั้นนะครับการขาดตัวจบกอที่ฝีเท้าทมที่สามารถพึ่งพาได้ ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทีมเงินถุงขึ้นถังของกรุงลอนดอนมีผลงานที่เลวร้ายอย่างที่เห็นนะครับอย่างเกมล่าสุดที่ทำให้พอตเตอร์ตกงานสิงห์บลูก็มีโอกาสยิงแอสตันวิลล่ามากถึง 27 ครั้ง แต่แพ้คาหลังถึง 2-0 หน้าตาเฉย ตอนทั้งที่ทีมเยือนมีโอกาสยิงรวมแค่ 5 ครั้งเท่านั้น และไม่ได้ 2 ประตู เมื่อถึงเกมปะทะกับลิเวอร์พูลกับครึ่งแรกพวกเขายิงประตูออกนำไม่ได้ แถมท้ายเกมก็เป็นหงส์แดงที่ได้บุกขึ้นมาทำเสียวบ้างหลายครั้ง และบิดได้สกอร์นำด้วยซ้ำ โดยจบ 45 ทีแรกทั้งสองทีมได้ยิง 6 ครั้งเท่ากัน และเป็นทีมเยือนที่ส่งบอลเข้ากรอบมากกว่า 3-2 ครั้ง อีกทั้งเรดเมจีนครอบครองบอลได้มากกว่า 54-46% แต่ด้วยเหตุผลนี้นะครับเชลซีก็เป็นเหมือนสิงโตที่ไร้เขี้ยวเล็บ จึงสานต่อผลงานที่ไร้ยิงประตูเกมพรีเมียร์ลีกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ช่วงครึ่งแรกไม่ได้เลย นานนับ 8 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว และมันก็เทียบเท่าสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดของสโมสรที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเดือนพฤศจิกายนในปี 1992 ถึงเดือนมีนาคมปี 1993 นะครับ ประเด็นที่ 5 ผลลัพธ์ที่ยุติธรรมกลับสู่ครึ่งหลังนะครับเชลซีเป็นฝ่ายหาจังหวะยิงประตูได้มากกว่ารวม 12 ครั้ง ครบ 90 นาทีแต่ส่งบอลเข้ากรอบได้แค่ 3 ครั้ง เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วยิงนกตกปลากันเหมือนเคยขณะที่ลิเวอร์พูลของเราครับยิงรวมกันที่ 7 ครั้งและเข้ากรอบ 4 ครั้ง รวมถึงการครอบครองบอลมากกว่าเล็กน้อย 51-49% ก่อนที่เกมจะจบลงในแบบตะข่ายไม่ขาดด้วยกันทั้งคู่มองดูแล้วนะครับเจ้าบ้านอาการหนักอย่างน่าตกใจเนื่องจากคายไฮสเวิร์ดและสุอัฟริกไม่อาจตอบแทนทีมด้วยการยิงประตูได้ทั้งที่มีโอกาสเปิดกว้างให้ตั้งหลายครั้ง ลงเอยแล้วเกมนี้จึงกินกันไม่ลงอีกตามเคยและเสมอกันไปด้วยสกอร์ 0-0 นัดที่ 4 ติดต่อกันแล้วในทุกรายการ ฉะนั้นแล้วครับเกมระหว่างสิงห์บลูกับหงส์แดงจะมีเกมในลีกสูสีของอังกฤษคู่ที่ 3 แล้วที่ดวลกัน 4 เกมหลัง และเสมอกันแบบไม่มีประตูเรียบวุฒเช่นเดียวกับเกมระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลระหว่างปี 1974 ถึงปี 1975 และเกมระหว่างอาร์เซนอลกับ QPR Queen's Park Rangers ระหว่างปี 1992 ถึงปี 1994 นะครับ หาดีแทบไม่เจอแถมสอบตกตัดเกตลิเวอร์พูลเกมบุกเจ้าเจือดเชลซี ต้องยอมรับว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราโชคดีมากๆที่บุกไปยันเสมอเชลซี 0-0 และใน1คะแนนกลับออกมาที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเพราะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นเจ้าถิ่นที่เล่นดีกว่ามากส่วนลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นนี้กุนซือเจอร์เก้นคล็อปเลือกจัดทัพตัวจริงแบบแปลกๆคาใจแฟนบอลนอกจากจะเล่นไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วยังออกแนวมั่วๆด้วยซ้ำและนี่คือผลสอบของนักเตะหงส์แดงแต่ละคนในเกมนี้นะครับ เราเริ่มต้นกันที่อลิซงเบกาเดี๋ยวเราไป7คะแนนเป็นอีกครั้งที่ลิเวอร์พูลครับต้องพึ่งพาความยอดเยี่ยมของเจ้าตัวมีจังหวะป้องกันสำคัญโดยเฉพาะการออกมาเซฟลูกยิงของไคไฮสเวตในช่วงต้นครึ่งหลัง โจโคเมสได้รับไป 6.5 คะแนนท้ายครึ่งแรกเกือบทำประตูได้นะฮะจากลูกยิงไกลแต่ติดเซฟเกป้าอลิซาบาลกาฟอร์มโดยรวมถือว่าไม่เลวนะครับถึงแม้จะมีจังหวะที่ดูไม่ค่อยนิ่ง โจเอลมาติปได้รับไป 6 คะแนนบางจังหวะทำได้ดีนะครับแต่ละครั้งก็รับมือกับความเร็วของแนวรุกเชลซีไม่ค่อยอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะซูอัลฟิลิก อิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับไป 6.5 คะแนนมีจังหวะเคลียร์บอลบนเส้นประตูถึงแม้บางครั้งคุมเกมรับละหลวมไปหน่อยแต่ก็มีความเร็วในการสู้กับผู้เล่นแนวรุกของทีมคู่แข่ง คอนสตานสมิการ์ดได้รับไป 4 คะแนนสอบตกได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแต่กลับทำผลงานน่าผิดหวังสุดๆมีจังหวะเล่นผิดพลาด2ครั้งทีมเกือบเสียประตูในช่วงครึ่งแรก ฟาบิโยได้รับไป 5.5 คะแนนมีผ่านบอลเสียแบบง่ายๆนะครับสู้ความเร็วและความคล่องตัวของผู้เล่นแดนกลางเชลซีไม่ได้เลย จอร์แดนแฮนเดอร์สันได้รับไป 5.5 คะแนนกัปตันทีมการเล่นดูไม่มีพลังนะครับเหมือนไม่ค่อยมีสมาธิและไม่ต่างจากฟาบิโยที่เล่นสู้แดนกลางเจ้าถิ่นไม่ได้เลยโดยเฉพาะเอ็นโกโลกงเต้กับมาเตโอโควาซิช เคอร์ติสโจนได้รับไป 5 คะแนนการเล่นก็ไม่มี Impact ต่อเกมไม่ค่อยทันคู่แข่งทำได้ใบเหลืองจากการโวยวายผู้ตัดสินอีกต่างหาก ดิโกโชตาได้รับไป 5.5 คะแนนขยันทุ่มเทจนว่าการเล่นไม่ได้เลยนะฮะ ดาวินนูเยสได้รับไป 6 คะแนนโดยรวมถือว่าฟอร์มดีที่สุดในแนวรุกของทีมในนัดนี้มีโอกาสใช้ความเร็วเล่นงานแนวรับเชลซีอยู่บ้างเป็นระยะมีลูกยิงแบบได้ลุ้น 1-2 ครั้ง โรเบโต เฟอร์มิโนได้รับไป 5.5 คะแนนพยายามลงมาต่ำช่วยสร้างเกมนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากนัก ต่อไปเป็นตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามนะครับโมเมซาลาแทนโรเบโต เฟอร์มิโนในนาทีที่ 65 ได้รับไป 5 คะแนนได้บอลน้อยมากกับการลงสนามช่วงกลางครึ่งหลัง แอนดรูโรเบอร์สันแทนคอสคัสสมิการครับในนาทีที่ 66 ได้รับไป 6 คะแนนได้อยู่ในสนามไม่นานแต่ก็ดูดีกว่าสมิการชัดเจน เจมส์มิลแทนเกิดที่จดในนาทีที่ 79 ไม่สามารถแย่งคะแนนได้ และโคดิกโบแทนดาวินเดียสนาทีที่ 79 ครับก็ไม่สามารถให้คะแนนได้ บทสรุปลิเวอร์พูลของพวกเราเสมอกันไปแบบจืดชืดนะครับดีนะครับที่ไม่แพ้นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับโอกาสลุ้น top four ก็ยังมีอยู่ถึงแม้จะเลือนลางเต็มทีแต่เราก็จะสู้ต่อไปนัดหน้าเจออาร์เซนอลนะครับก็มีการ rotation แล้วนะครับก่อนเกมบอสของเราก็ไม่มีเวอร์กิลฟันไดนะฮะและยังเก็บโมซาลาห์เป็นตัวสำรองอีกโดยใช้ครึ่งหลังลงมาเล่นนะครับฉะนั้นเจอกับอาร์เซนอลจัดเต็มที่แน่ๆนะครับและแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญถล่มคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างอย่างสุภาพได้เลยครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ